สวัสดีค่ะ ดิฉันนิราพรแก้วทิพยเนตรนะคะ อดีตดาวจุฬานะคะ ดิฉันเป็นเด็กนอกนะคะ เรียนต่อมาแล้วที่ 3 ประเทศนะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ รักชีวิตอิสระนะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตที่อยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญดิฉันอยากเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตที่เยี่ยมยอดนะคะ ตัวดิฉันเองเคยผ่านงานประจำนะคะ แล้วรู้เลยว่าการทำงานประจำ4 ปีนะคะ เป็นสาวไฟแนนซ์นะคะ มันไม่ตอบโจทย์นะคะ และเห็นคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันนะคะ ที่ทำงานด้วยแล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วย อันนั้นก็ไม่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของดิฉันได้เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะดิฉันโชคดีนะคะ ที่มีระบบนะคะ mdcsystem นะคะ ที่ช่วยผ่อนแรงนะคะ และทำเป็นให้ดิฉันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วตัวดิฉันเองมีหุ้นส่วนกับบริษัทระดับโลกนะคะ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันอยู่ที่ไหน ดิฉันก็สามารถ run ธุรกิจได้ในโลกนี้ค่ะ วันนี้นะคะเป็นยุคดิจิตอลนะคะ แล้วก็ธุรกิจออนไลน์ทุกอย่างนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเรียนรู้นะคะ ระบบ mdcsystem ดูนะคะ เพราะว่าดิฉันมั่นใจนะคะว่าสามารถทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เป็นชีวิตที่เยี่ยมยอดได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มั่นใจกับระบบนี้แล้วลองเรียนรู้ดูค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ